วันนี้ป้าจะทำ ปลากระพง ปลากระพงขาว ต้มเต้าเจี้ยวจ้า มีปลาป้าหนึ่งตัวนะ หั่นชิ้นนะ แล้วก็มี เต้าเจี้ยวจ้า ขิงซอยจ้า หอมซอยจ้าหอมแดง แล้วก็ ต้นหอมจ้าต้นหอมหั่นท่อน เครื่องปรุงก็มีเกลือจ้า เกลือ น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาลตัดรสนิดนึง เดี๋ยวไปดูป้าทำนะจ๊ะ ก็จะใส่เกลือก่อนนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะเดี๋ยวเต้าเจี้ยวอีกน้ำปลาอีก ครึ่งช้อนพอ ป้าใส่รากผักชีไป สามรากนะ <coughs> โทษจ้ะ เสียงหาย น้ำเดือดแล้วป้าจะใส่ปลาแล้วนะ ใส่ปลาจ้ะ ปลา ค่อยๆเรียงลงไป ป้าเอาหัวด้วยนะ กินหมดทั้งตัวหรอกป้า เอาหมดหัวหือเอาหมด เดี๋ยวขอล้างมือก่อน ปรุงจ้ะ เต้าเจี้ยวสองช้อนนะป้าใส่ไปสองช้อนนะเนี่ย เราต้องชิมก่อนอะไรก่อนไง ทำไม่ยากนะเนี่ย กับข้าวโบราณโบราณนะเนี่ย ข้าวโบราณ ทำง่ายๆ ขิงจ้ะ ขิงนี่ป้าใส่ ขิงซอยนะ ถ้าขิงอ่อนก็ใส่เยอะหน่อย นี่ป้าใส่ แง่ง แง่งยาวประมาณ นิ้วโป้งพอปลาหน่อยๆแค่นั้นแหละซอยมาก็ได้เยอะแล้ว เพราะขิงเขาเป็นขิงแก่แล้วจะ ใส่มากเดี๋ยว จะขม หอมซอยจ้ะ หอมเนี่ยป้าใส่อยู่ ห้าหัว ห้าหัวหกหัวใส่ไปได้เพราะว่าถ้า ถ้าหัวเล็กเนาะ ปรุงรสต่อเลยจ้ะ ไม่ง่ายไม่ยากเลยนะง่ายๆพูดผิดโทษที พี่จ้าใส่ไปจ้า ซอสปรุงรสนะ ป้ายังไม่ใส่น้ำปลานะป้าลองชิมก่อนเพราะว่าเต้าเจี้ยวเขาเค็ม เกลือก็ใส่ไปแล้วว่ากลัวเค็มไง น้ำตาล ทรายครึ่งช้อนจ้ะช้อนชานะ ผงปรุงช้อนชาจ้ะ เดี๋ยว ช้อนฟองก่อน ทำแบบบ้านๆเลยป้า ง่ายๆเลย แบบพ่อแม่ต้มให้กินเนี่ยง่ายๆไปเลย ไม่ต้องพิธีรีตองเยอะ น้ำเขาจะเป็นสีนี้นะเพราะว่า เพราะว่าเต้าเจี้ยว น้ำจะไม่ใสแจ๋วนะ จะเป็นสีของเต้าเจี้ยวนั่นแหละ จ้ะ แล้วชิมก่อน ชิมก่อนนะ ไม่เค็มเติมน้ำปลาได้ น้ำปลาช้อนหนึ่ง กะเอาเลย ปลาจ้ะช้อนหนึ่ง เดี๋ยวชิมใหม่ ช้อนน้ำปลาแล้วชิมใหม่ หอม หอมขิง หอมขิง หอมเต้าเจี้ยว เดี๋ยวป้าจะใส่ลูกโดดซะหน่อย เผื่อใครชอบเผ็ด ใส่พริกจ้ะ เผื่อใครชอบเผ็ด ความจริงเขาก็ไม่ได้ใส่หรอก แต่ เวลาเรากินเผ็ด ต้นหอมจ้ะ เดี๋ยวป้ารอให้พริกสุกก่อน เดี๋ยวพริกยังไม่สุก ต้นหอมจ้ะ ต้นหอมนี่ป้าใส่อยู่ ห้าต้นนะ ต้นเขาไม่ค่อยใหญ่ แล้วแต่เราชอบใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เรา เดี๋ยวป้าจะตักให้ดูนะ เสร็จแล้วจ้า ป้าตักเสิร์ฟแล้วนะ ปลากระพงต้มเต้าเจี้ยวป้า เสร็จแล้วจ้ะ ถ้าชอบถูกใจคลิปนี้ช่วยกดติดตามให้พ่อป้าด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ